สวัสดีครับทุกคน แหมวันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มาอยู่กับคันนี้ครับ นี่คือรถยนต์ตัวท็อปสุดตัวใหม่สุดของ Mercedes-Benz ครับ นี่คือ Mercedes Maybach EQS SUV นั่นเองครับ เป็นรถ SUV เรือธงตัวท็อปสุดของ Maybach นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าสุดยอดมากเลยนะ รอมาสักพักแล้วที่เขาจะตัดรถ demo มาให้เราลองนะครับ ก็บอกเลยว่าคันนี้ไม่แพ้ใครแน่นอนนะครับ ความหรูหราความอลังการมาจัดเต็มนะครับ เหมือน Mercedes Maybach S-Class ที่เราเคยรีวิวไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาเลยไม่ได้รีบเรียกมาประกอบไทยนะครับ เพราะจริงๆ หลายท่านน่าจะรู้กันนะครับว่า EQS ตัว สี่ห้าศูนย์ SUV นะครับ เป็นรถยนต์ประกอบไทยประกอบในบ้านเรานะครับ แต่ว่าเนี่ยพอเป็นรถไฟฟ้ามันไม่ได้เหมือน Maybach S-Class ที่จะได้ภาษีแพงนะครับ ถ้านำเข้านะ อันนี้นำเข้าแล้วเป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ภาษีที่ดีหน่อยนะครับ ก็เลยนำเข้าแล้วกันไม่ต้องมาประกอบหรอกนะครับ แต่ภาพรวมบอกเลยว่าหรูหราไม่แพ้ Maybach รุ่นอื่นแน่นอนนะครับ และบอกเลยว่าครบถ้วนมากๆ ออปชันเยอะมาก และบอกเลยว่าการขับขี่เนี่ยโอ้โหสะดวกสบายสุดยอดเลยครับ ตามสไตล์ Maybach วันนี้ผมพาดูรอบคัน ลองขับแล้วก็ลองนั่งกับ All New Mercedes Maybach EQS SUV คันนี้กันเลยครับ ดูดีไซน์รอบคันกันก่อนนะครับสำหรับ Mercedes Maybach EQS SUV นะครับ ก็จะเห็นว่าหลักๆนะครับ พื้นฐานตัวถัง SUV ของเขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับ แต่พอเป็นรุ่น Maybach เขาต้องการความหรูหรามากขึ้นนะครับ อย่างเช่นด้านหน้าดูได้เลย ตราดาวลอยแบบนี้ โลโก้ Maybach แบบนี้ กระจังหน้านะ เป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวโทนเนอร์เนี่ยที่เป็นเส้นๆเห็นไหม เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ และหลักๆเขาจะตกแต่งด้วยโครเมียมหมดเลยนะครับ เพราะอันนี้จะเน้นความหรูหรามากกว่า EQS SUV ปกติ และชุดโคมไฟเขาก็เป็น digital light นะครับ มาพร้อม light bar ยาวๆแบบนี้ดูสวยงามมากนะครับ การตกแต่งจะเห็นว่าเน้นความเป็น Maybach เยอะมากนะครับ ดู bumper ด้านหน้ามีโลโก้ Maybach มาให้แล้วเป็นโครมหมดเลยคือแบบมันดูแพงมากและดูอลังการมากๆนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า EQS SUV เนี่ยนะครับเป็น Maybach รุ่นแรกที่เขาเน้นเอาโลโก้ Maybach มาใส่เยอะมากเลยจะเห็นรอบคันไปหมดเลยนะครับว่ามีโลโก้ Maybach เยอะมากนะครับ ถ้าท่านจำได้ Maybach S-Class จะเน้นความ classy เน้นความเรียบๆหน่อยไม่ได้มีโลโก้ Maybach เยอะ แต่พอเป็นตัวนี้อันนี้จะเป็นรุ่นแรกที่เอาโลโก้ Maybach มาใส่เยอะมาก และหลังจากนี้หลายท่านก็น่าจะเห็นกันนะครับว่า Mercedes Maybach ก็มีในรหัส เอส แอล แล้วเป็นตัว Monogram Series ก็จะเห็นว่าโลโก้ Maybach เนี่ยเยอะมากนะครับ ทุกรุ่น Maybach หลังจากรุ่นนี้เป็นต้นไปก็จะค่อนข้างที่จะเน้นลาย Maybach รอบคันเลยนะครับ ตัวถังนะครับสีอันนี้เป็น two-tone นะครึ่งบนเป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็จะเห็นเส้น Piping ด้านข้างยาวๆแบบนี้นะครับเป็นสีเงินแล้วก็ตัวถังของรถหลักๆเป็นสีเงินแบบนี้นะครับก็สวยงามไม่แพ้ใครแน่นอนและพอเวลายิ่งมันรถนำเข้านะครับก็จะมีสีให้เลือกมากกว่าปกติเยอะเลยนะครับรวมไปถึงลายล้อนะครับลายล้อก็จะมีให้เลือกมากกว่าปกติเพราะว่าเป็นแบบนำเข้านะครับก็จะมี option ให้เลือกมากมายนะครับอันนี้ล้อลาย Maybach แบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นล้อ Maybach ลายใหม่นะครับถ้าจำได้ Maybach S-Class จะเป็นอีกลายหนึ่งที่มันดูเป็น spoke น้อยๆหน่อยมีแค่แบบ สามสี่ spoke แต่อันเนี้ย spoke เยอะนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด spoke นะครับดูดีดูเท่นะครับโลโก้ Maybach เป็น Center Lock Cap แบบนี้นะครับด้านในเบรกดิสสี่ล้อครบถ้วนนะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบ Adaptive Air Suspension นะครับที่มีตัวระบบ สี่สิบแปด โวลต์ ปรับความหนืดได้หลายรอบต่อวินาทีมากทำให้คันนี้นั่งได้สะดวกสบายมากที่สุดนั่นเองรวมไปถึง Maybach EQS คันนี้นะครับมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ Maybach ด้วยนะครับก็จะเหมือนกับ Maybach รุ่นอื่นนะครับโหมด Maybach ก็จะปรับช่วงล่างให้นิ่มที่สุดนะครับและออกจาก ตัวไฟแดงนะครับเวลาเราจอดอยู่ได้ smooth ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับถ้าจำกันได้โหมด Maybach ปกติถ้าเป็นรถที่มีเครื่องยนต์จะออกที่เกียร์สองนะครับแต่อันเนี้ยเขาแค่จะปรับคันเร่งให้ smooth มากขึ้นนะเพราะว่าเป็นรถไฟฟ้าเป็นเกียร์เดียวนั่นเองด้านข้างความอลังการของ Maybach คือสุดมากนะครับทุกอย่างเป็นโครเมียมหมดเลยสี two-tone ยิ่งทำให้ดูแพงเข้าไปอีกแล้วก็ราวด้านข้างนะครับที่เหยียบขึ้นก็มีโลโก้ Maybach มาให้นะครับ ดึงออกมาปั๊บนะครับตัวประตูเขาก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะครับพอเวลาเรามีกุญแจในกระเป๋าเดินเข้ามาประตูเขาก็จะเปิดให้เลยนะครับหรือว่าถ้าอยากปิด นะก็เป็นประตูไฟฟ้าจริงๆนะครับกดฟ้า โห ดูหราจริงๆนะครับถ้าหลายท่านจำได้นะ Maybach ประกอบไทยอ่ะตัว S-Class ไม่มีประตูไฟฟ้านะครับแต่อันเนี้ยรุ่นนำเข้าออปชั่นเขากดมาทุกดอกจริงๆนะครับและอีกโลโก้ Maybach ก็จะมีตรงนี้นะครับด้านหลังอันนี้มีทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับตรงด้านท้ายเสา C นี่เลยนะครับแล้วก็ด้านหลังสุดนะครับ แน่นอนดีไซน์ของ EQS ยังคงมีอยู่นะครับก็คือชุด light bar ตรงนี้นะครับด้านหลังนะอันนี้เหมือน EQS ธรรมดาแต่ที่ปรับไปนะครับก็จะคือเนี่ยโลโก้ Maybach นะครับ EQS ในรหัส หกแปดศูนย์ นะครับก็จะเห็นว่าตัวฟอนต์ที่เขาเลือกใช้ก็จะเป็นฟอนต์ Maybach นะถ้าจำได้ปกติ EQS จะไม่ใช่ฟอนต์นี้นะครับจะเป็นฟอนต์เบนซ์ธรรมดาแต่พอเป็นรุ่น Maybach ฟอนต์เนี่ยเขาจะดูแพงขึ้นเห็นไหมโหดูดูหราอลังการมากนะครับแล้วก็ด้านล่างขนาดชิ้นเนี้ยปกติเป็นพลาสติกอันนี้เขาให้โครเมียมเงามาเลยคือโอ้โหดูหรูหราดูอลังการมากเน้นความแพงและความอลังการที่สุดในรหัส Maybach EQS หกแปดศูนย์ SUV นะครับมาดูระบบแบตเตอรี่ของ EQS SUV กันนะครับอันนี้เป็น EQS รหัส หกแปดศูนย์ ตัวท็อปสุดที่สามารถเลือกได้นะครับระบบแบตเตอรี่นะครับขนาด หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงแต่ยังคงเป็นระบบ สี่ร้อย โวลต์อยู่ยังไม่ใช่ แปดร้อย โวลต์นะครับตัวระบบแบตเตอรี่เขานะครับเป็นการชาร์จ on board charger เอ ซี เร็วสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะครับเป็น on board charger ที่เร็วมากนะครับ ดี ซี ชาร์จได้เร็วสุดเพียงแค่ประมาณ สองร้อย กิโลวัตต์นะครับไม่ได้เร็วจี๊ดจ๊าดมากเพราะว่ายังคงเป็นระบบ สี่ร้อย โวลต์อยู่เนาะแต่แน่นอนนะครับว่า แบตใหญ่ขนาดนี้วิ่งได้ไกลนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ถึงแม้คันนี้จะหนักเกือบ สาม ตันนะครับ แต่ว่าวิ่งได้ไกลสูงสุด หกร้อยสิบห้า กิโลเมตร มาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ วิ่งจริงก็ ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ มีให้เห็นแน่นอนนะครับสำหรับรถที่ใหญ่ขนาดนี้ วิ่งได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะครับ และในรหัส EQS หกแปดศูนย์ นะครับ มากับมอเตอร์คู่นะครับ แล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ แมติก Plus นะครับ แรงม้าสูงสุด หกร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุด เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ ศูนย์ถึงร้อย เคลมอยู่ประมาณ สี่จุดสี่ วินาทีนะครับ และวิ่งต่อไปที่ top speed สองร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ ก็ถือว่าแรงมากนะครับ และความอลังการของเขานะครับ ที่ให้มอเตอร์ขนาดนี้มาคือสุดมาก ยิ่งเขาใส่นะครับ ตัวโฟมในยางนะครับ แล้วก็การซับเสียงในซุ้มล้อทั้งหมดเนี่ยมามากขึ้นทำให้การขับขี่เงียบสะดวกสบายและแรงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับ EQS SUV Maybach คันนี้เลยครับ และพอเปิดฝาท้ายขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าคันนี้นะครับมีตู้เย็นมานะ ดูที่เก็บของดีนิดเดียวเองนะครับ แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างความเป็น Maybach เขานะครับ เขาจะเน้นเป็นแบบสี่ที่นั่งนะ four seater ไม่สามารถพับเบาะลงได้เลยครับ จะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ยล็อกมาหมดเลยนะครับ อย่างเช่นเนี่ยระบบเครื่องเสียงเขานะครับ ล็อกมากับฝาท้ายเลยนะ อันนี้จะได้เครื่องเสียง Burmester โฟร์ ดี High End Surround Sound System นะครับ ก็จะเป็นเครื่องเสียงตัวท็อปสุดเลยนะ ลำโพงเยอะมาก กำลังวัตต์เยอะมากนะครับ ก่อนหน้านี้ขนาด Maybach ตัวประกอบไทยอ่ะยังไม่ใช่ High End เลยนะ เป็นแค่ Burmester Surround Sound ธรรมดา อันนี้ Burmester โฟร์ ดี ตัว High End ตัวท็อปสุดเลยนะครับ ก็จะครบถ้วนมาก และเห็นไหม มันมีความ feeling เรือยอชต์เยอะมากนะครับ นอกจากที่จะมีตัวคันนี้ที่ล็อกไว้แล้วนะครับ เนี่ยโลโก้ Maybach ยังค้างอยู่เลยนะ แล้วเป็นหนังหมดด้วย คือแบบ โอ้โห สุดยอดมากนะครับ พอเวลาปิดเรามองกระจกหลังอ่ะ มันเหมือนโลโก้ Maybach กลับด้าน แต่พอเวลาเปิดขึ้นมาตรงฝาท้ายเนี่ยจะเห็นว่าโลโก้เขาตรงนะ โอ้โห ดูอลังการมาก ดูเท่มากนะครับ และ พอมีตู้เย็นละ ที่เก็บของหายไปเลยนะ แต่ก็ยังคงความหรูหราไว้ได้แน่นอน และเป็นรถครอบครัวได้ด้วยในเวลาเดียวกันสำหรับ Maybach EQS SUV คันนี้ครับ ขึ้นมาด้านในของ Mercedes Maybach EQS SUV นะครับ บอกเลยว่าความหรูหรานี่คือสุดยอดมากนะครับ การใช้หนัง Nappa ภายในทั้งหมดนี่คือแบบโอ้โหจับไปแล้วมันแพงทุกจุดจริงๆนะครับ ขึ้นมาถึงบนแดชบอร์ดนี่เลย เป็นหนังแท้หมดเลยนะครับ รวมไปถึงตัวหลังคาเนี่ยไม่ใช่ Alcantara ไม่ใช่หนังกลับนะครับ นี่คือหนังหมดเลยนะ หนังแท้หมดเลยทั้ง roof lining ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าเป็นการเดินด้ายหมดด้วยคือแบบโหหรูหรามากๆ ค่อนข้างที่จะสุดเลยนะครับ เทียบกับ Maybach ไอ S Car ที่ประกอบบ้านเรายังไม่ขนาดนี้นะ อันนี้คือแบบหนังขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ ไอตัวมือจับนะครับ ก็เป็นหนังนะครับ คือโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ และต้องบอกว่าด้วยความที่ตัวนี้เป็นนำเข้า ซี บี ยู ก็จะสามารถเลือกออปชันได้มากกว่า ตัว Maybach S-Class นะครับอย่างเช่นสีภายในนะครับจะมีแบบสีดำหรือว่าจะขาวแบบนี้คือแบบโอ้โหขาวขนาดด้านหน้านะครับนี่คือที่นั่งคนขับแล้วก็ที่นั่งผู้โดยสารด้านหน้ามีหมอนรองคอมาให้นะปกติไม่มีนะครับอันนี้ใส่มาให้คือสุดยอดมากนะครับลายเบาะเป็นหนัง Nappa แบบนี้นะครับเป็น Diamond Quilting นะหรูหรามากนะครับดูขนาดในหมอนรองคอยังเป็นโลโก้ Maybach เลยคือสุดมากนะครับซึ่งที่แตกต่างกันเลยนะครับ Maybach S-Class เนี่ยเขาจะเน้นความเป็นรถนั่งมากกว่านั่งด้านหลัง นะแล้วมีคนขับแต่อันนี้คือไปได้ทั้งครอบครัวนะครับใน Maybach EQS SUV เนี่ยนะครับจะขับก็ได้จะนั่งด้านหลังก็ได้แล้วมีคนขับก็ได้แต่ว่าถ้าท่านอยากไปทั้งครอบครัวไปแบบสี่ท่านอย่างเงี้ยคือไปได้แน่นอนนะครับเพราะว่าความสะดวกสบายมีมาให้ในทุกเบาะที่นั่งเลยอันเนี้ยจะได้ feeling นะครับของด้านหน้าเนี่ยอันนี้จะเหมือน EQS ปกตินะครับแค่มีการใส่หนังเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ด้านหลังเนี่ยนะครับเขาจะเหมือนกับ Maybach S-Class นะครับเหมือนเอาสองคันนี้มารวมกันนะครับครึ่งหน้าเป็น EQS ด้านหลังเป็น S-Class Maybach นั่นเองนะครับก็จะได้ความหรูหราที่แตกต่างกันไปทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับแต่แน่นอนว่าอันนี้เป็น EQS นะครับจอ Hyperscreen มาเต็มนะครับด้านหน้าตรงกลาง สิบเจ็ด นิ้วแล้วก็มี Passenger Display มาให้ก็ครบถ้วนแบบนี้เลยนะครับและก็ภายในเขาจะเลือกใช้ trim ที่เป็น trim Maybach นะครับอย่างเช่นตัวเนี่ยแผ่น Piano Black ที่เป็นแบบฟลูตนะครับก็จะเห็นว่าเส้นสีขาวเนี่ยมาให้เต็มเลยดูเหมือนแบบเรือยอชต์เลยดูแพงมากนะครับและพวงมาลัยเขานะครับด้านในเป็นหนังขาวและด้านนอกเนี่ยจะเป็น Piano Black หมดเลยนะครับถ้าเป็น เอ เอ็ม จี เนี่ยก็จะเป็นหนังกับเป็น Alcantara หรือเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แต่อันนี้จะเป็น Piano Black นะครับเน้นความหรูหราแล้วก็จะสังเกตว่าพวงมาลัยเขาจะเป็นพวงมาลัย Maybach เหมือนพวงมาลัยเบนซ์ธรรมดานะที่ไม่ใช่ เอ เอ็ม จี ก็ลายแบบนี้เหมือนกันแต่อันนี้เป็น Maybach เขาก็จะใส่โลโก้ Maybach มาให้หน่อยให้มันดูแพงนะครับและการใช้งานทุกอย่างก็เหมือน EQS ปกตินะครับด้านหลังพวงมาลัยเป็นตัว Recuperation นะครับปรับการหน่วงนะครับแต่ไฮไลท์เลยนะครับก็คือใน Dynamic Select เนี่ยแหละนะครับปรับเลือกเป็นโหมด Maybach ได้นะครับทุกอย่างเห็นไหม comfort หมดเลยยกเว้นช่วงล่างนะครับช่วงล่างจะเป็นโหมด Maybach ก็จะสะดวกสบายมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะครับและอีกหนึ่งลูกเล่นของ Maybach EQS SUV ตัวนี้คือตรงล้อเลยครับล้อด้านหลังสามารถหักเลี้ยวได้มากถึง สิบ องศานะครับในความเร็วต่ำ แบบนี้เลยนะครับก็จะสามารถหักเลี้ยวได้ถึง สิบ องศาในคนละด้านกับล้อหน้าในความเร็วต่ำและในความเร็วสูงนะครับก็จะเลี้ยวด้านเดียวกับล้อหน้านะครับประมาณ สองจุดห้า ถึง สี่จุดห้า องศาเพื่อเพิ่ม stability ในการขับขี่ความเร็วสูงนะครับแต่ว่าในความเร็วต่ำแบบนี้เลี้ยวได้ถึง สิบ องศาช่วยให้การขับขี่ในเมืองสะดวกสบายและวงเลี้ยวแคบมากที่สุดนั่นเองครับ ตอนนี้นะครับผมขึ้นมาอยู่ในเจ้า New Mercedes Maybach EQS SUV เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามที่ผมกล่าวไปนะครับว่าตัวที่ขายในบ้านเราเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ EQS หกแปดศูนย์ นั่นเอง ตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Maybach นะครับ ก็จะเป็นโหมดที่สะดวกสบายมากที่สุดนะครับ ตัวช่วงล่างเนี่ยโอ้โหนิ่มมากนะครับ พื้นถนนไม่รู้สึกเลยนะครับ คือรอยต่อถนนอะไรต่างๆเนี่ยไม่รู้สึกเข้ามาในห้องโดยสารแม้แต่นิดเลยนะครับ ช่วยด้วยที่ว่าระบบช่วงล่างเขาเป็นทั้ง Adaptive Air Suspension พร้อมกับระบบตัววาล์วน้ำมันไฮดรอลิกนะครับที่เป็นแบบ สี่สิบแปด โวลต์นะครับก็จะปรับทั้งช่วงล่างถุงลม แล้วก็ปรับได้ทั้งไอ้วาล์ว สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยนะครับปรับได้หลายแสนรอบต่อนาทีนะครับก็สามารถทำให้การขับขี่เนี่ยสะดวกสบายมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับรวมไปถึงระบบ Adaptive Suspension เขานะครับก็จะเป็นตัวท็อปสุดของ Benz เลย นะครับก็จะชื่อ Active Vision Control นะครับจะมีกล้อง อยู่ตรงเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับที่สแกนถนนด้านหน้าแล้วก็ปรับระบบช่วงล่างตามการขับขี่ตามพื้นผิวถนนทำให้ท่านเนี่ยขับขี่ได้สะดวกสบายมากที่สุดนั่นเองนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับด้วยความที่เป็นรถไฟฟ้านะผมรู้สึกว่า Maybach คันนี้เงียบกว่า Maybach S-Class อีกนะครับเพราะ Maybach S-Class เป็นระบบเครื่องยนต์ระบบไฮบริดเนาะมันก็จะมีการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์บ้างเล็กน้อยนะครับแต่อันเนี้ยพอเป็นไฟฟ้านะครับปรับมาคือเงียบ เรียบ smooth มาก นะครับไม่มีการสั่นของเครื่องยนต์เข้ามาในห้องโดยสารเลยเพราะว่าเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆแล้วนะครับและการซับเสียงดีมากอยู่แล้วนะครับทั้งการซับเสียงที่ใส่มาให้ในซุ้มล้อนะครับในยางเขาก็เป็นยางพิเศษที่มีโฟมอยู่ภายในยางนะครับแล้วก็กระจกเป็นแบบ double glazing ทุกด้านเลยนะครับหลังคากระจกหน้ากระจกข้างนะครับเป็นกระจกสองชั้นนะก็ถือว่าครบถ้วนมากๆแล้วนะครับใน EQS SUV ตัวนี้เป็นรถที่ผมรู้สึกแล้ว ขับแล้วแบบโอ้โหสบายมาก มากๆเลยนะครับแต่ มันมีหนึ่งจุดที่ผมว่าอาจจะไม่สบายเท่า Maybach S-Class เพราะเลยว่าตัวรถเขาเป็นแบบ บี อี วี เป็นไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและน้ำหนักเขาสูง ทีเนี้ยเขาจะทำให้ช่วงล่างอ่ะมันสบายแบบสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพราะว่าตัวรถเขาน้ำหนักเยอะกว่ารถยนต์ที่เป็นเครื่องสันดาปเทียบกันโดยตรงนะครับอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น Maybach จี แอล เอส นะครับหรือว่าจะเป็น Maybach S-Class นั่นแหละนะครับพวกนั้นน่ะเขาเป็นเครื่องยนต์หรือเขาเป็นไฮบริดน้ำหนักเขาเบากว่าเขาแบบสองตันครึ่งสองตันหกอะไรเงี้ยนะครับเขาช่วงล่างอ่ะไม่จำเป็นต้องทดแทนความหนักของตัวรถนะครับทำให้พวกนั้นน่ะเขามีความ smooth ในระบบช่วงล่างได้ดีกว่านะครับจะสบายกว่าอันเนี้ยพอเวลารอยต่อถนนมันแหลมมากๆแล้วนะครับมันรู้สึกเข้ามาบ้างเล็กน้อยนะรู้สึกเข้ามาบ้างเล็กน้อยเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือ ตัวช่วงล่างนะครับ พวก damping พวกระบบ Air Suspension นะเขาต้องทดแทนน้ำหนัก นะครับ เวลารอยต่อถนนมันแหลมมากอะนะครับ มันมีความทรุดลงไปอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ย เขาจะปรับตัวตามไม่ทันสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบกันเลยเพราะผมเคยขับ Maybach S-Class เคยนั่ง Maybach จี แอล เอส แล้วพวกนั้นเขา ปรับได้เร็วกว่าเล็กน้อย และไม่ต้องทดแทนน้ำหนักเท่าคันนี้นะครับ ถึงแม้พวกนั้นเขาก็หนักนะ สองตันสี่ สองตันห้า สองตันหก อันนี้เกือบ สาม ตัน ถ้ารอยต่อมันปรับเปลี่ยนเร็วมากบนถนนนะ ตัวช่วงล่างที่เขาปรับได้เร็วมากเนี่ยมันปรับตามไม่ทันนะครับ เพราะเขาต้องทดแทนน้ำหนักนะ มันไม่สามารถปรับได้แบบจิจ้าจิจ้าขนาดนั้น เพราะว่าตัวอัดฉีดเขาต้องทดแทนน้ำหนักของตัวรถที่เพิ่มมานะครับทำให้ ที่เขาต้องทดแทนมาเนี่ย สมมติเวลาถนนเป็นคลื่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่ทำให้หนืดนะแบบเนี้ย มันจะรู้สึกกระเด้งกระดอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือนิ่มและสะดวกสบายกำลังดี แต่มันอาจจะไม่ได้สบายมากเท่าเทียบกันเลยนะ Bentley Flying Spur Bentayga นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก Rolls-Royce Cullinan หรือจะเป็น Ghost นะครับ อันนั้นเขาจะสบายได้มากกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่อันนี้เหมือนผมแยกเส้นผมมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากขนาดนั้นหรอก ยังไงถ้าเทียบกับรถยนต์นั่งปกติของเบนซ์ไม่ว่าจะเป็น EQS ธรรมดาที่เป็นช่วงล่างถุงลม หรือว่า S-Class ธรรมดายังไงคันนี้ก็สบายกว่าอยู่แล้วนะครับ เบนซ์น่ะเขาอยากให้ Maybach EQS SUV เป็นรถที่ได้ทั้งนั่งเป็นรถผู้บริหารนะครับ แล้วก็ได้ทั้งการขับขี่แบบที่เป็นรถครอบครัวด้วยเนาะ เพราะว่า เอ่อ EQS SUV มันจะไม่ได้แบบว่าเป็นรถ Executive Saloon นะครับที่เป็นรถผู้บริหารมาก เท่ากับ Maybach S-Class อันนั้นมันจะได้ feel แบบ เป็นรถนั่งเท่านั้นนะ มีคนขับให้ ถ้าขับก็จะดูแปลกๆหน่อย แต่อย่างเงี้ยท่านยังพอขับได้นะครับ มันไม่ได้แบบว่าถึงกับน่าเกลียดถ้าท่านต้องขึ้นมาขับด้านหน้านั่นเอง ด้านหน้าเดี๋ยวเราลองเหยียบซะหน่อยนะครับว่าแรงม้าของเขาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่า ระบบมอเตอร์เขานะครับ หนึ่งร้อย สิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าใหญ่มากนะ ใหญ่มาก ชาร์จทีก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ ถ้าท่านไปชาร์จที่ fast charge ด้านนอกก็อาจจะแพงหน่อย ผมเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะ คันนี้มีโหมดสปอร์ตนะครับ เป็น Maybach ที่มีโหมดสปอร์ตนะ ผมเหยียบให้สั้นๆ เพราะว่า เราไม่ต้อง พิสูจน์อยู่แล้วความแรงเขามาเต็มนะครับ เหยียบฟาบ มีเสียงด้วยตามสไตล์ของ Mercedes EQ นะครับ เขาจะมีเสียงสังเคราะห์ใส่มาให้นะครับ ในโหมดสปอร์ตที่เราเหยียบเนี่ยก็มีเสียงมา แต่เสียงสปอร์ตเขามันไม่ได้มีความสปอร์ตนะ มันจะมีความเหมือนเราเป็น genie นะครับ ในพวกหนัง ที่เราถูกานะ แล้วก็ขอพรเสียงมัน feel feel นั้นเหมือน genie เลยนะครับ เหยียบไป อีจ้าคือแบบ มันเป็นเสียงเหมือนเวทมนต์มากกว่านะ มันเป็น feel เวทมนต์ feel หรูหรา มันไม่ได้ feel แบบแรงอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าความแรงเนี่ย โอ้โห มีใหม่แล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ ผมว่าไม่ได้ขับกันหรอกนะโหมดสปอร์ตส่วนใหญ่จะอยู่โหมด Maybach นี่แหละนะครับ เพราะเป็นโหมดที่สะดวกสบายมากที่สุด และอีกหนึ่งจุดข้อสังเกตของตัว Maybach EQS SUV เนี่ยนะครับ ก็คือว่า ตัวรถเขานะครับ เทคโนโลยีเยอะมากนะ การใช้งานทั้งหมดนะครับ ระบบ Adaptive Cruise Control มีมาหมดเลยนะครับ ผมไม่ได้โชว์การใช้งานนะ แต่ว่าก็เหมือนเบนซ์ธรรมดาแหละเนาะ เปิดไปก็คือล็อกกลางเลนนะครับ แล้วก็เว้นระยะจากคันด้านหน้านะเป็นตัวเอ่อ Assistant Distronic Plus นะครับ ก็มาแบบครบถ้วนเลยนะครับ แล้วบอกเลยว่า Maybach EQS SUV คันนี้เป็นรถที่ผมว่า น่าสนใจมากสำหรับคนที่ หนึ่ง เป็นแฟนพันธุ์แท้รถไฟฟ้า อยากได้รถไฟฟ้า อยากได้ความเงียบ สอง อยากได้ความเป็น Maybach แต่ไม่ชอบ S-Class อยากได้ SUV หน่อย คันนี้ก็มีให้เลือกนะครับ และ สาม คืออยากได้รถครอบครัวที่หรูที่สุดเท่าที่เงินจะซื้อได้นะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกใน segment นั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bentayga นะครับ หรือว่า Rolls-Royce Cullinan แต่พวกนั้นเขาก็จะบวกราคาขึ้นไปอีกนะ อันนี้มาในราคาที่ผมว่า มันก็แพงอยู่แล้วนะครับ เริ่มต้น สิบสองจุดห้า ล้านนี่ไม่ใช่รถคันถูกๆเลย แต่แบบเทียบกับพวกนั้นน่ะ มันมีราคาที่ลดลงมาต่ำกว่าพอสมควร และได้รถไฟฟ้า และได้รถไฟฟ้าที่วิ่งไกลได้ด้วยนั่นเอง นะครับ ก็บอกเลยว่าน่าสนใจมาก เป็นอีกหนึ่งรถที่หลายท่านน่าจะมองกันอยู่บ้างนะครับ ถ้าสนใจรถใน segment นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Maybach EQS SUV เองนะครับ หรือว่าตัวของ Maybach จี แอล เอส นั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าครบถ้วนมากนะครับ แต่นี่เป็นตัวเลือกเรือธงของเบนซ์ที่เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นรถที่หรูที่สุดนั่นเองนะครับสำหรับ Mercedes Maybach EQS 680 SUV คันนี้ผมว่าน่าสนใจมากนะครับ เทคโนโลยีครบถ้วนนะครับ ระบบเครื่องเสียง ความหรูหราทุกอย่างมาแบบครบนะครับ นั่งด้านหน้าก็ขับเองได้ นั่งด้านหลังก็เหมือน Maybach S-Class คือมันเป็นหลายรถหลายแบบในคันเดียวนั่นเองนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับ ต้องไปลองขับลองชมกันดูสำหรับ Mercedes Maybach EQS 680 SUV คันนี้ครับ ประตูไฟฟ้านะจ๊ะ โอ้โห สุดยอด หรูหรามาก ตามที่ผมกล่าวไปว่าตัว Maybach EQS เนี่ยนะครับ ครึ่งหน้าจะเหมือน EQS SUV ครึ่งหลังเนี่ยจะเหมือน Maybach S-Class เลย นะครับ คือความหรูหราจัดมาเต็มอยู่แล้วนะครับ และยิ่งตัวที่เราได้ขับเนี่ยนะครับ รถ demo เขาเป็นภายในสีขาว อันนี้จะเหมือน Maybach S-Class เด๊ะๆเลย โอ้โห คือแบบ หรูหรามากนะครับ ในบ้านเรานะครับ Maybach ไอ S-Class อ่ะ มันเป็นรุ่นประกอบไทยและออปชันอาจจะไม่ได้มาเต็มมาก แต่คันนี้พอเป็นรุ่นนำเข้าปุ๊บแล้วเขาเลือกมาได้หมดเลยครึ่งหลังคาบนเป็นหนังหมดเลยนะครับ เครื่องเสียงก็เป็น Burmester โฟร์ดี High End ด้วยนะครับ พวกลายลำโพงเนี่ยนะมันดูแพงมาก มันดูแพงกว่าปกติอีก อันเนี้ยผมนั่งฝั่ง วี ไอ พี นะครับ จะเป็นเบาะฝั่ง Business Class ที่เป็นตัวลายแฟตสามารถกดปุ่มได้ ถ้าอยากนอนแบบเต็มที่กดปุ๊บ ตัวเบาะด้านหน้าก็จะขยับไปสุดเลย ที่รองน่องเขาก็จะยกขึ้นมานะครับ ตัวเบาะด้านหน้าเขาก็จะพับที่รองศีรษะไปด้วยนะครับ เพื่อขยับไปให้ได้มากที่สุด อันนี้จะปรับได้เฉพาะฝั่งนี้นะ เพราะเบาะฝั่งคนขับต้องอยู่ที่เดิมนะครับ ขยับขนาดนี้ไม่ได้ทำให้เนี่ยเราอยู่ในโหมด Business Class เลยสะดวกสบายมากนะครับ อันเนี้ยจะมีเฉพาะในตัวของ Maybach เท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Maybach S-Class Maybach EQS แล้วก็ตัวของ Maybach จี แอล เอส นั่นเอง ยิ่งกว่านั้นนะครับ ในตัวแท็บเล็ตเขานะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ อันนี้จะเป็นการสั่งงานควบคุมตัวจอกลางนะครับ ที่พิเศษที่สุดนะครับ จะสามารถนวดขาได้ด้วยนะ นวดได้ทั้งตัวนวดได้ทั้งขาด้วย เบาะเย็นเบาะร้อนก็มีมาให้นะครับ เป่าลมมีมาให้ครบทุกอย่างเลย ไม่ธรรมดานะลูกเล่นมันเยอะมากนะครับ คันนี้คือแบบโอ้โห สุดยอดมาก ภายในนะครับ ระบบ Ambient Lighting หกสิบสี่ สี Mercedes-Benz มีมาให้ปกตินะครับ ตอนกลางคืนคือสวยมากนะครับ มีทั้งบนขอบประตูรอบตัวแผงควบคุม รอบเบาะเป็นไฟหมดเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่วางของนะดึงออกมาได้นะครับ แล้วเนี่ยมันจะเป็น Piano Black รอบนี้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นสี trim นะพร้อมกับลาย flute ด้านบน อันนี้เหมือนตรงงานคอนโซลอะไรต่างๆเลยนะครับ โลโก้ Maybach อยู่ตรงนี้นะ แต่นี่ผมปรับเบาะกลับมาเป็นโหมดปกติก่อน นี่กด reset ปุ๊บ ทุกอย่างก็จะขยับมาเป็นโหมดปกติ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ตัวจอกลางก็จะสามารถควบคุมทุกอย่างของตัวรถได้ ไม่ว่าจะเป็นการโอบกระชับของตัวเบาะหลังนะครับ rear side bolster ปรับได้หมด ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ตัว climate control ในเบาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะร้อนเบาะเย็น ไฟ ambient lighting ก็สามารถปรับสีได้นะครับ อันนี้เป็น adaptive rear lighting นะครับ ถามว่าคืออะไร สมมุติเวลาผมนั่งอยู่ตอนกลางคืนนั่งคนเดียว และจะเอื้อมไปหยิบของฝั่งนี้นะครับ ตัวรถเนี่ยภายในจะมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ พอเวลายื่นมือไปปุ๊บ เขาจะส่องไฟลงมาตรงที่เราต้องการหยิบของนะครับ เวลามืดๆอะไรเงี้ยตอนกลางคืน ด้านหน้าก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าคนขับเอื้อมมาฝั่งซ้ายจะหยิบของตอนกลางคืนเขาก็จะส่องไฟลงมาให้ เอื้อมมาตรงเบาะเขาก็จะส่องไฟมาที่เบาะ เอื้อมไปที่พื้นเขาก็จะส่องไฟไปที่พื้น ไม่ว่าใครนั่งตรงไหน เอื้อมไปตรงไหน ไฟก็จะส่องไปทุกที่นะครับ เป็นหนึ่งจุดฟีเจอร์ที่จัดมาให้ในพวก Mercedes-Benz รุ่นแพงๆ ไม่ว่าจะเป็น S-Class นะครับ Maybach EQS อะไรก็ตามนะครับ และม่านบังแดดมีมาครบอยู่แล้วนะครับ ด้านบนตอนนี้ผมเปิดอยู่ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยม่านบังแดดไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ยกขึ้นมาปุ๊บก็จะปิดมิดชิดแบบนี้เลยป๊าบ ป๊าบคันนี้ Maybach EQS เลือกออปชันตู้เย็นมานะครับ สามารถใส่แชมเปญหรือไวน์ได้ สอง ขวด นะครับ สุดยอดมากนะครับ และเนี่ย ความแพงในการดีไซน์ของตัวเบาะเขา อันนี้เป็นแบบ four seater แท้ๆเลยนะครับ มีตัวเส้นเนี่ยอยู่ตรงกลางโลโก้ Maybach คือโอ้โหหรูหรามากนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวโต๊ะ นะครับ ยกขึ้นมาทำงานได้ และด้านในนี้นะครับมี ยู เอส บี Type C ให้ สี่ ช่องเลยนะ twelve volt socket เอช ดี เอ็ม ไอ สอง อัน Qi Wireless Charger ก็มีมาให้นะครับ ระบบโต๊ะอะไรต่างๆ ครบถ้วนแข็งแรงเป็นเหล็กแท้ นะครับ และตรงกลางนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของ Maybach กดปุ่มปุ๊บ สไลด์ไฟฟ้ามาแบบนี้ สอง อันนี้นะครับจะเป็นจุดวางแก้วแชมเปญเขาจะเป็นแชมเปญ Maybach ยึดเข้าไปในนี้นะครับ ตรงกลางนี้ สอง ช่องเป็นที่วางแก้วปกติขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับ ปรับเย็นปรับอุ่นได้นะครับ อันนี้เป็นที่วางแก้วธรรมดาโลโก้ Maybach อยู่ตรงนี้ ที่ปรับแอร์พร้อมกับการเดินเส้นสีทองมีมาให้นะครับ trim เนี่ยเขาเลือกใช้ลายนี้ทั้งคันเลยนะครับ จะสามารถเลือกได้แต่ผมว่าอันนี้ มันได้ feeling ของความเป็นเรือยอชต์มากที่สุดคือแบบโอ้โหถามว่าราคาแพงไหมมันแพงอยู่แล้วนะ สิบสองจุดห้า ล้านเริ่มต้นเนี่ยนะครับ แต่ว่าคู่แข่งของเขาอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bentley Bentayga นะครับ Rolls-Royce Cullinan นะครับ อะไรพวกนั้นนะ เขาสูงกว่านี้เยอะ นะครับ อันเนี้ยถือว่ามาในราคาที่ผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับนำเข้าทั้งคันจากเมืองนอกนะ Maybach S-Class ถ้านำเข้ามันเป็น Plug-in Hybrid มันแพงนะ ประกอบไทยก็ สิบล้านสองแสนบาท อันนี้ สิบสอง ล้านได้นำเข้าทั้งคัน และออปชันครบถ้วนมากนะครับ ต้องไปลองดูกันสำหรับ Maybach EQS SUV ผมว่า เป็นอีกหนึ่งตัวที่หลายคนมองข้ามในตลาด segment Luxury SUV นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกลสูงสุด หกร้อย กว่ากิโลเมตร มาตรฐาน ดับเบิลยู เอ ที พี ไม่ธรรมดา ออปชันครบถ้วนและเป็นรถที่ผมว่าขับไปแล้วหลายคนมองในโดยเฉพาะในสี two-tone เนี่ยผมใช้งานมา สองสาม วันแล้วน่าสนใจมากนะครับ ต้องไปลองดูลองขับกันที่โชว์รูม Mercedes-Benz ที่มี Maybach การมาทันครับ เป็นกันบ้างทุกคนสำหรับ Mercedes Maybach EQS SUV ตัวนี้ครับ บอกเลยว่าเป็นตัวรถยนต์ที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะว่านอกจากที่จะได้ความหรูที่สุดแล้วนะครับ ผมว่าการเอาไฟฟ้ามาใช้ในรถที่หรูแบบนี้นะครับ ที่ต้องการความเงียบความ smooth ความสะดวกสบาย ผมว่าค่อนข้างที่จะเข้ากับ character ตัวรถเขาเลยนะครับ เพราะบอกเลยว่าตัว Maybach เนี่ยสุดแล้วนะครับในตลาด SUV ที่อยากได้ความสะดวกสบายนะครับ ความเงียบคันนี้น่าจะดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วนะครับ คู่แข่งตรงๆเขาก็จะมีพวก Bentley Bentayga นะครับหรือว่า Rolls-Royce Cullinan นะครับ แต่ราคาพวกนั้นนะสูงกว่าเยอะนะครับ อันนี้ราคาเริ่มต้นนะครับ สิบสองจุดห้า ล้านบาทนะครับนำเข้าทั้งคันจากเมืองนอกด้วยก็ไม่ธรรมดานะครับ ซี บี ยู แบบนี้ครบถ้วนมากๆเลยนะครับ และบอกเลยว่าถ้าท่านเบื่อแล้วนะ Maybach S-Class นะครับ สิบล้านสองแสนนะ มันธรรมดาไปอยากได้ความอลังนะครับ อยากได้ความเป็น SUV และอยากได้ออปชันที่เยอะมากนะครับ คันนี้คือบอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ราคาเริ่มต้น สิบสองจุดห้า ล้านบาทสำหรับตัว สี single tone monotone นะครับ อันนี้เป็น dual tone เป็น สอง สีก็จะแพงกว่าหน่อย ราคาแตกต่างกันไปเล็กน้อย แล้วแต่ลายล้อ แล้วแต่ออปชันเพิ่มและแล้วแต่ตัวสีตัวถังด้วยนั่นเองครับ ใครนะครับที่สนใจ The New Mercedes Maybach EQS SUV ตัวนี้นะครับ หรือ Mercedes-Benz รุ่นอื่น สามารถไปชมโชว์รูมของ Mercedes-Benz ทั่วประเทศเลยครับวันนี้ลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์กดอีกนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ